โอเค วันนี้เราได้ตัวของของเล่นใหม่ๆอีกแล้ว มันเป็นตัว plank ช่วยเรื่องการ plank นะ สั่งมาแอปส้ม มาแกะกันเลยปลึบคือเราออกกำลังกายที่บ้านเนาะ เราก็หาอุปกรณ์มา เพื่อเสริมตรงนี้ปลึบมาดูกันว่ามันเป็นยังไง คือรูปข้างๆมันจะเป็นแบบนี้นะ เห็นป่ะ ข้อศอกจะวางตรงนี้ อันนี้คือเป็นที่จับ พอแพ็คมาก็โอเคเลย เดี๋ยวเรามาประกอบกัน นี่นะจ๊ะ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ เห็นป่ะ เป็นตัวช่วย plank พอวางบนนี้มันจะได้แบบเจ็บศอกน้อยลงอะไรเงี้ย นี่ อันนี้คือตัวจับเวลา มีน็อตให้เรา นี่ข้อศอกข้างขวา แล้วก็ข้อศอกทางซ้าย หมดแล้วมันก็จะเป็นโบโบแบบนี้ โอเค เราก็จะประกอบ ก็คือตามรูปมันก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่เขาก็จะมีวิธีให้เราด้วย มีแมนนวลให้เราประกอบได้เลย ก็เริ่มจากดูจำนวนน็อตก่อน อ่ะ เทมาก่อน อึบ น็อตกับยางนะจ๊ะ แล้วก็เช็คอันนี้ก่อน ก็มีคู่มือให้เหมือนกัน ภาษาจีนนะ ข้ามไป มีฐานหรือเปล่า อ่ะ ดันดันไม่เปิด ดันไม่ออกอ่ะ อ๋อ มีปุ่ม on off อยู่ตรงนี้ นี่ on off เห็นป่ะ เราก็จะ on on ปุ๊บติดเลย เออ มันมีจับเวลามั้ง เดี๋ยวค่อยดูกันอีกที off ไปก่อน อ่ะ แล้วเรามาประกอบกันก่อนดีกว่า ก็คือขามันเป็นแบบนี้ เราก็ดูแมนนวลเขานิดนึง ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นหน้าตาแบบนี้ <laughs> ขอดูนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือมันเป็นเหมือนกับ ที่จับแบบนี้นึกออกปะ มันก็คงจะใส่แบบนี้เนาะ นี่ใส่ง่ายๆเลยใส่ลงไป ประมาณนี้ ข้างนี้ก็เหมือนกัน ก็คือวางมันลงไป นี่ก็จะเข้าล็อก น่าจะพอดีกับตรงนี้มั้งนี่ มันมีลายอยู่ นี่ก็คง อ้าวเฮ้ย <laughs> อ้าวเฮ้ย เราก็ทำให้มันเข้าลายมั้ง มันจะมีร่องอยู่ตรงนี้เห็นปะ เราเอา แต่ว่ามันก็พอดีกับตรงนี้เลยเห็นปะ เออ มันน่าจะเลื่อนได้ตามขนาดของแขนของคน แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะใส่ตุ่มยาง ตรงนี้นะตุ่มยางเนี่ย ใส่เข้าไป เพราะเวลาเท้าแล้วมันจะได้นิ่งๆยางมันก็จะมีข้างหนึ่งมีลายนะ ด้านท้ายอันนี้น่าจะเป็นด้านใน ก็ใส่ลงไป ใส่โอ้ยไปไหนอะ ให้มันพอดีพอดีเคาะๆเข้าไป เนี่ยมันจะลงดังก๊อกก๊อกก๊อกเนาะ ทำเหมือนกันเลยก็ใส่เข้าไป มันก็จะแบบหนึบอยู่ตรงนี้เห็นปะ ปึ๊บ เสร็จแล้วตรงนี้ นั่นนี่มันไว้ยังไงอะ <laughs> อันนี้มันไว้ยังไงนะ อันนี้มันเหมือนอยู่ตรงกลาง แล้วมันติดได้ยังไง คืออันนี้ก็เท่ากับว่าเหลือ นิ่งนี้ อ๋อ มันเอามาเกี่ยวกันตรงนี้ นี่ เข้าล็อกแล้ว เออ เสร็จแล้วเราก็เอาน็อตใส่ลงไป แล้วก็ อันนี้ใส่ข้างหลัง แบบนี้ เอาเดี๋ยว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  เอาเอาเดี๋ยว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  อ๋อคือมันจะมีหกเหลี่ยมอยู่เห็นปะ เราก็เอาน็อต ไอ้ วางลงไป ให้พอดีหกเหลี่ยม มันก็จะเป็นเหมือนตัวล็อกให้เราหกเหลี่ยม ยัดเข้าไปเห็นปะพอดีรูเสร็จปุ๊บ เราก็เอาอันเนี้ยมาใส่ เนี่ยเราก็ใส่เข้าไปเอาดีๆ อ่ะ ใส่ปุ๊บ แล้วก็เอาน็อตที่เขาให้มาหนึ่งตัว หมุนลงไปโดยการใช้ตัวบล็อกของมัน บล็อกหกเหลี่ยม ใส่ให้ลงรูแล้วก็หมุนอย่างนี้ นะมันจะง่ายเนี่ย อ้าวเฮ้ยไม่เห็นลงเลย <laughs> อ่ะได้แล้ว มันก็จะดันนิ้วเราตรงนี้เห็นไหม ก็คือเมื่อกี้เราเอาตัวน็อต เราตัวน็อตยัดเข้าไปแล้วอ๋อเห็นไหมเนี่ย เราตัวน็อตยัดเข้าไปเท่ากับมันมีบล็อกของมันอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วพอเราใส่น็อตเข้าไป เวลาเราขันอ้าวเฮ้ย ตัวบล็อกหกเหลี่ยมมันก็จะมีตัวช่วยล็อกข้างล่าง เราก็ล็อกให้มันแน่นไปเลย แน่นแบบตึงมืออ่ะดันดันตึ๊ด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  อ่ะตึงมือแล้ว แล้วมันถ้าเราตึงมากนี่มันสามารถเอามันสามารถหุบอ้าหุบได้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวปิดตรงนี้ เอ้าไม่ใช่นี่ตัวเกินเนี่ย <laughs> มันปิดไม่ได้มันใหญ่ไป สรุปอันนี้เกินหนึ่งอัน แต่ในนี้มัน อ๋อ ตรงนี้น่าจะเป็นแม่เหล็ก จริงด้วยแล้ววางไปก็ติดเลย แค่นี้ โอเคเดี๋ยวเราจะ ทำให้ดูว่ามัน plank ยังไงนะคะ เวลาเล่นใช่ไหมเราก็ไต่ไต่ลงไป เอามือจับตรงนี้เอาศอกลงเสร็จแล้วเราก็ยืดขาออกไปแล้วก็กดจับเวลาได้ เนี่ย มันก็จะง่ายขึ้นคือเราก็มองเวลาของเราแล้วเราก็ขมิบก้นเกร็งหน้าท้องดึงก้นขึ้น เนี่ยแล้วเราก็ดูเวลาตรงนี้แล้วก็จับเวลาไป มันก็ช่วยได้เยอะ นอกจาก plank แล้วเรายังสามารถที่จะบิดอย่างนี้ได้ด้วย มันจะช่วยให้เรามีแรงมากขึ้นในการจับยึด เรา plank แบบนี้แล้วใช่ไหมเราอาจจะทำแบบนี้ ค้าง โอ้ยลื่น อย่างเงี้ย แล้วนับวิก็ได้ มันคว่ำ มันก็ได้เหมือนกัน ถ้าแขนแข็งแรง เวลาเราเล่นใช่ป่ะ เราก็กดสตาร์ทตรงนี้ อ่ะ แล้วเราก็ plank เวลามันก็จะเดินไปเรื่อยๆ เราก็ดูเวลาไปเรื่อยๆ พอใจที่ตรงไหนก็พัก ถ้าไม่พอใจเราก็ยิงยาว แบบมันก็เดินให้เรานับให้เรา ไม่งั้นเราก็จะขี้โกงใช่ไหมเออ อย่างเงี้ย เวลาเราจะหยุดก็ stop แล้วถ้าเคลียร์ก็กดคู่ มันก็จะเคลียร์ แค่นี้เอง ถ้าใครชอบคลิปรีวิวอุปกรณ์ต่างๆรีบชอบ โอ้ยเหนื่อย แค่ แค่ test เองนะ ถ้าใครชอบคลิปรีวิวสินค้าก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่กับการรีวิวสินค้ารอบหน้า บ๊ายบาย